ผู้ใดสิถูกหวยงวดหน้าให้เสียงดังๆก็เก่าได้ครับ วันนี้ครับ ดีใจหลายครับ ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพร้อมทีมงานรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องนะครับวันนี้ดีใจครับ ถือว่าได้มาล่ำถวายหรือมาแก้บน นะครับได้มาทำ ดังเว้าไว้ นะครับ ขอให้ลูกหลานประสบผลสำเร็จนะครับขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสาน ดลบันดาลประทานพรให้สาวน้อยเพชรแพง ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรมีชื่อมีเสียงคนเมตตาคนนิยมชมชอบ นะครับ ให้พี่น้องนะครับเมืองแง่ง ลูกหลานสาวน้อยแพงไปโดนๆ ปีนี้ครับ งาน คิวงานนะครับสาวน้อยแพงศรีสะเกษอันดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นบ้านหลังที่สองของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับงานเยอะที่สุดของปีนี้กับปีหน้าที่ว่าจ้างไว้นะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงจริงๆครับ สุดยอดเลย นะครับ ผมกะนะครับตอบแทนพระคุณโดยการสั่งสรรค์ทีมงานนำทีมงานสั่งสรรค์นะครับพัฒนาก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับฝากศิลปินน้องใหม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานศรีสะเกษลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆคนกำลังทยอยมาสมัครนะครับหลายๆคน แล้วก็มื้อนี้ครับลูกหลานขอบพระคุณพี่น้องที่มาร่วมให้กำลังใจนะครับได้แล้วนะตัวดีเนาะ ตัวไหนก่อนพี่น้องตัวไหนก่อน บ่แห้งดอกมันสิเคลื่อน เก็บไว้ในใจเนาะ ถือว่าตาดีได้ตาไล่เสีย ดวงไผ่ดวงมันแต่ว่าบอกไปก่อนเด้ออุ๋งอิงบ่แมนพุกหมุนอยู่ทางกรุงเทพได้พี่น้อง บ่แมนงวดหน้าบ่ถึกไปคอนซิบี้คอนซิลูกข่อยบ่แมนเด้ เลขเนาะเป็นการเสี่ยงทายเป็นการเสี่ยงดวง ถือว่า นะครับงวดนี้งวดที่เราเพิ่นถืองวดหน้าบ่ถือกับพี่น้องกับคงบ่ว่ากันแต่ว่าแม่ฮันนี่เพิ่นคงสิเมตตาอยู่ดอกให้พี่น้องเบิดหนี้เบิดสินกินอิ่มนอนอุ่นอยู่ดอกเอามื้อนี้ครับลูกหลานถือว่าสิเริ่มต้นลำถวายเสียงนะครับศิลปินบางส่วนเมื่อกี้ลำไปแล้ววรชัยเนาะวรชัยรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จพี่น้องมีการมีงานครับว่าจ้างในมีอยู่2คัน2หน่วยครับบ่เปิดแห้งเด้อแข่งเสียงเขาเปิดพร้อมธรรมดาให้พี่น้องฟังให้พี่น้องมวนๆกันนะครับเอานะครับสิฝากผลงานเพลงไม่ล่าสุดที่กำลังนะครับเกือบ4 ล้านวิวแล้วภายใน10 11 มือ นะครับ เอา มันสิล้นสิหัวเพิ่นเนาะ เอาน้องอุ๋งอิงครับอาจารย์ ฝากซิงเกิลไม่ล่าสุดนะครับที่พี่น้อง นะครับสั่งซื้อเสียงให้อุ๋งอิง นะครับอาจารย์คำตะปิโนก็ได้ไปลองสดๆก็ได้ เอาลูก ผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ผลงานเพลงนี้ถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานน้ำเด้อ
อาช่วงนี้ขออนุญาต ลองเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านก่อนกันละกันค่ะ เด็กตา ดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะพำแก่บุตรม.3อย่างน้ำเสียงใจพี่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ คงยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเผาวงหมอลำหัวหน้าพันธามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไป พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพื่อสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลำคือมี FC นำเขา ขอบคุณค่ะ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าพันธามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไป พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งขึ้นล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพื่อสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ใส่เสียล้านสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน